ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยส้มป่อย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ มีเขตติดต่อและซ้อนทับกับอุทยานแห่งชาติอินทนนท์ และอุทยานแห่งชาติออบหลวง โดยมีจุดประสงค์เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งพัฒนาอาชีพสังคมและสภาพความเป็นอยู่ของชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงในพื้นที่ ซึ่งแต่เดิมนั้นทำไร่แบบหมุนเวียนไม่มีเกษตรถาวร สภาพความเป็นอยู่ค่อนข้างยากจน และขาดปัจจัยพื้นฐานในด้านต่างๆ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยส้มป่อยมีพื้นที่รับผิดชอบ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสาม ไร่ ครอบคลุม สิบห้า หมู่บ้าน ห้าร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน อุณหภูมิต่ำสุด หก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย หนึ่งพันสามร้อย มิลลิเมตรต่อปี ลักษณะภูมิประเทศเป็นเนินเขาสลับซับซ้อนมีที่ราบลุ่มสำหรับทำนา พื้นที่เพาะปลูกกระจายอยู่ตามหุบเขา กิจกรรมการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ชมแปลงสาธิตภายในศูนย์ เช่น ผักต่างๆ กาแฟ พันธุ์อาราบิก้า อะโวคาโด พันธุ์แฮส ชมแปลงสาธิตปลูกพืชและผสมผสานแบบผสมผสานพืชสมุนไพรที่ฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริบ้านขุนแตะ ชมสวนพลับของเกษตรกร เก็บผลผลิตเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม การทำนาขั้นบันไดของชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ชมวิถีชีวิต ชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง เครื่องดนตรี แต๊ะนา การตำข้าวด้วยครกกระเดื่อง พิธีกรรมต่างๆ และความเชื่อในการอนุรักษ์ป่า งานขึ้นปีใหม่ของกะเหรี่ยง การท่องเที่ยวทางธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติออบหลวง น้ำตกแม่เตี๊ยะ เป็นน้ำตกต้นน้ำอยู่ในอุทยานแห่งชาติออบหลวง ห่างจากอำเภอจอมทองประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตร น้ำตกแม่สะเคอะ เป็นน้ำตกสามชั้นสูงประมาณ สิบ เมตร จุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ดอยสองเมีย ที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ซึ่งเป็นป่าอนุรักษ์ของชาวกะเหรี่ยง ขอบคุณครับ